หนังสยองขวัญในชีวิตจริงตอนเลื่อยไฟฟ้าเฮ้ย โอ้ย ได้โปรด เดี๋ยวก่อน นี่นี่เดี๋ยวก่อนอย่า ได้โปรดขอร้องฉันไม่บอกใครหรอก เออได้โปรด อย่า ขอร้องละ อย่า อย่า
เออเออ
อะ นะ
เออ
อ้าวอะไรวะ
เออ อ้าวกู
เฮ้ย
เจ๊งเจ๊งเลยกูนี่กูยังผ่อน power buy ไม่หมดเลยนะเนี่ย
เฮ้ย เออ เออเออ
เฮ้ยเป็นไรวะ เฮ้ยเห็นเขาบอกมีระบบทัชสกรีนเฮ้ยไม่ได้เรื่องกูจะฟ้องสคบและสปช
เออเออ เออตามบทมันเป็นงี้เหรอวะ
ฮะมึงจะไปไหน
เออเปล่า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 ไม่ได้ไปไม่ได้ไปเปล่า
อืมอย่าให้รู้มึงจูกู
อุ้ยเปล่าครับเปล่าเปล่า
กูซ่อมเลื่อยแป๊บนึง
ตามสบายเลยครับพี่ครับครับ
อืมไหนดูดิโอ้โหชัดเลยถ่านหมดเติมถ่านแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งรีบนะไม่รีบไปไหนใช่ไหมเนาะ
เออครับไม่ได้รีบไปไหนเลยครับเออเออ
อืม ฮะมันกันอีกตัวเหรอ
เออเออเปล่าเปล่าโอ้โหนิ่งเหมือนก้อนหิน
อืมเออดีใกล้เสร็จแล้วแป๊บหนึ่ง
เออนิ่งไว้นะเออนิ่งไว้นะ
เออฮะเอ้าไอ้ห่าจุกกูจนได้โธ่
นิ่งไว้แล้วกูไปละ ไอ้ฆาตกรโง่ไอ้ควาย
เฮ้ยลำบากกูอีกแล้วเฮ้ยมึงโดน เฮ้ยมึงโดนตามทันแล้วมึงโดนแขวนแน่ แขวนเสร็จแล้วกูจะยืนเฝ้ามึงด้วย ต่อให้คนอื่นซ่อมเสร็จกูก็จะเฝ้ามึงอยู่ เดี๋ยวรอกูก่อน เออ เฮ้ยกูละเหนื่อย มึงวิ่งขนาดเนี้ยมึงวิ่งไปโอลิมปิกไง เฮ้ย โลกแม่งก็อย่างเงี้ย แม่งไม่ยุติธรรม กูก็รอมาต้องนานกว่าจะหลุดมาคนหนึ่งแล้วดูแม่งวิ่งดิวิ่งขนาดเนี้ยวิ่งขนาดเนี้ยกูกลับบ้านก็ได้ไม่ฆ่าก็ได้แล้วนี่กูต้องรอนานแค่ไหนกว่าจะมีคนอื่นหลุดมามึงคิดดูดิ โอ้แล้วมันก็วิ่งหนีมึงดูมันวิ่งดิโอ้โห อะไรวะไงกูกลับบ้านไปพายแอปเปิลเพนกูก็ได้ไอ้ห่าโอ้ยไอ้พวกขี้โกงกูงอน
ให้เสียงภาษาไทยโดย Colgate Studio